สวัสดีค่ะ งามงอนเองนะคะ อัพ เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ดี อ่า เรียบร้อยละ วันนี้ก็เป็นวันที่ห้า ครบรอบ ห้า วันที่เดินทางมากักตัวอยู่ที่โรงแรมแถวเขตพัทยาใต้นะคะ ก็จะมาเมาท์มอยแล้วก็พูดคุยรายละเอียดขั้นตอนการ ปฏิบัติหลังจาก ห้า วันผ่านไปแล้ว กรณีของการกักตัวแบบ เอส คิว ก็คือการขอกักตัวฟรีจากรัฐบาลนั่นเองนะคะ วันนี้เรามีนัดกัน สิบนาฬิกาค่ะ เพื่อที่จะตรวจโควิดรอบแรก จะมีแพทย์และก็พยาบาลโทรขึ้นมา แล้วเราก็ลงไปนะคะ คงจะไม่ได้ลงไปพร้อมกันหมดกับ เอ่อ เพื่อนๆที่เดินทางมาไฟล์เดียวกัน แล้วก็มากักตัวอยู่ที่เดียวกัน ก็อาจจะเป็น เอ่อ ลงไปห้องต่อห้องคนต่อคนนะคะ แน่นอนพร้อมด้วยหน้ากากนะคะ เอิ่ม การกักตัวแบบ เอ เอส คิว แล้วก็ เอส คิว เพิ่งทราบว่ามีความแตกต่างกันอยู่ข้อหนึ่ง นั่นก็คือการกักตัวแบบ เอ เอส คิว หลังจากครบกำหนด เอ่อ เจ็ดวันหรือว่า ห้า วัน แล้วแต่โรงแรมนะคะ เขาจะมีการตรวจโควิด แล้วถ้าไม่มีเชื้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ผู้ที่กักตัวแบบ เอ เอส คิว เนี่ยจะสามารถออกไปข้างนอกสูดอากาศบริสุทธิ์ได้ สูงสุด หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ และนี่คือข้อดีอีกอย่างหนึ่ง แต่ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง ส่วนการกักตัวฟรีของรัฐบาล เราจะไม่มีการได้ออกไปข้างนอกเหมือนเขานะคะ ต้องสตรองนิดนึง <laughs> ก็คืออยู่ครบ สิบสี่ วันโดยที่ไม่ได้ออกไปข้างนอก ไม่ได้ออกไปไหนเลย อาหารก็จะมีมาส่งหน้าห้อง อย่างเช่นโรงแรมที่งามงอนมากักตัวอยู่นี้นะคะ อาหารเช้า เจ้าหน้าที่ก็จะมาวางไว้ที่โต๊ะ หน้าห้อง เริ่มต้นที่ เจ็ดนาฬิกาสำหรับอาหารเช้า แล้วก็เปิดประตูออกไปแล้วก็เอาเข้ามานะคะ เอ่อ ส่วนอาหารเที่ยงก็ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนอาหารเย็นก็ สิบเจ็ดนาฬิกา ส่วนใครที่จะสั่งอาหารเพิ่มเติม ทางโรงแรมก็จะมีไลน์กลุ่มให้นะคะ สามารถที่จะส่งข้อความไปบอกเจ้าหน้าที่ได้ว่าอยากจะทานอะไรเพิ่มเติม จากนี้ก็คือต้องจ่ายตังเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆถามเข้ามาว่า เอ่อ ญาติเพื่อนสามารถนำของมาฝากที่โรงแรมได้ไหม คำตอบคือได้ แต่ว่าข้อต้องห้ามเยอะมากเลยนะคะ ก็จะมีรายการที่ทางโรงแรม ระบุมาให้ว่าอะไรที่ไม่สามารถนำมาฝากได้ อยากรู้กันไหมคะ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวแป๊บนึง เช็คลิสต์ก่อนเพื่อความมั่นใจ แทนแทนแทน มาแล้วนะคะ ตอนนี้ เก้านาฬิกาหกนาที เหลือเวลาอีก ห้าสิบ นาทีกว่าๆนะคะ เราก็จะลงไปละ ก็เลยถือโอกาสมาพูดคุยกันสักหน่อยนะคะ และนี่คือรายการของต่างๆที่ญาติเพื่อน ไม่สามารถนำมาฝากที่โรงแรมได้นะคะ ตัวหนังสือกลับหัว เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ ก็จะมี เอ่อ อาหารสดผลไม้ อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ หลายๆคนลงเครื่องมา ตัวงามอนเองก็เหมือนกันนะคะ คิดว่า อื้อหือ ลงเครื่องมานี่ฉันต้องแบบโทรบอกเพื่อน หาซื้อของฝากพวกมะม่วงน้ำปลาหวานอะไรอย่างนี้มาฝาก แต่จริงๆแล้วไม่ได้ต้องห้ามนะคะ อย่างที่สองก็คืออาหารที่ไม่มีอย.ไม่ระบุวันผลิตและวันหมดอายุไม่มีระบุ เอาง่ายๆก็คืออาหารตามตลาดนัด อาหารที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงเราจะรู้ดีว่ามันสะอาดแล้วก็สด แต่ว่าไม่สามารถที่จะนำเข้ามาในโรงแรมได้ และบางทีเนี่ยอาจจะมีการนำเชื้อโควิดเข้ามา ก็เป็นไปได้หมดทุกอย่างนะคะ และต่อไปคือเครื่องดื่มที่ไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ก็พวกแอลกอฮอล์ เบียร์ เหล้า อะไรพวกนี้แหละค่ะ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด อ่า อย่าลืมนะคะสาวๆ ถ้าคิดจะเดินทางกลับมาที่เมืองไทย เตรียมตัวให้พร้อม พวกไดร์เป่าผม เพราะว่าที่โรงแรมไม่มีให้นะคะ เครื่องทำกาแฟด้วย <laughs> ใครที่ติดกาแฟเหมือน เหมือนดิฉันนะคะ เตรียมตัวมาให้พร้อม โยเกิร์ตและนม Pasteurized Food Delivery ขนมโฮมเมดต่างๆ ไฟแช็กบุหรี่ ยาลดไข้และยาทุกชนิด อันนี้คือไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ จะมีแพทย์และพยาบาลประจำอยู่ที่โรงแรมอยู่แล้ว หากเรามีอาการผิดปกติก็สามารถที่จะติดต่อได้โดยตรง ก็จะมีไลน์กลุ่มด้วยเหมือนกันนะคะ สิ่งของมีคมทุกประเภท และเวลารับของฝากก็เริ่มต้นที่ เจ็ดนาฬิกาจนถึง สี่ทุ่มนะคะ และจำกัดจำนวนชิ้นด้วย ก็คือไม่เกิน สิบห้า ชิ้นต่อวันนั่นเอง เอวลา และนี่คือรายการของฝากต้องห้ามนะคะ ของทางโรงแรมแถวเขตพัทยาใต้ที่ดิฉันเดินทางเข้ามากักตัวอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม และเดี๋ยวสักครู่เราจะลงไปดู คณะแพทย์และพยาบาลเตรียมตัวที่จะตรวจโควิดเราอีกรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงลงไปพร้อมกันสักครู่ค่ะ